สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำแหน่งพระสังฆราชในพระศาสนจักรคาทอลิกกันนะคะ
ครับผม
ว่ามีความสำคัญยังไงบทบาทเป็นมายังไงนะคะ ซึ่งข้อมูลเราก็จะมาจากบทความพระสังฆราช รากฐานและบทบาทในพระศาสนจักรค่ะ
ครับ
เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นว่าตำแหน่งนี้จริง ๆ มันมีที่มายังไง ตั้งแต่ในพระคัมภีร์เลย แล้วก็พัฒนามายังไงในยุคแรก ๆทำไมถึงสำคัญกับโครงสร้างพระศาสนจักรขนาดนี้
ครับ ถ้าเริ่มที่คำเลยนะครับคำว่าพระสังฆราชเนี่ยจริง ๆ มาจากภาษากรีก episkopos
เอปิสโกโปส
ครับ แปลตรงๆก็คือผู้ดูแล หรือบางทีก็แปลว่าผู้ตรวจการนะครับ มันสะท้อนหน้าที่หลักๆ ได้ดีเลย
ผู้ดูแล
ใช่ครับ และในยุคแรกๆ ก็มีคำอื่นๆ อีกนะครับ ที่ความหมายมันใกล้ๆกันแบบว่าใช้สลับกันไปมาบ้างก็มี อย่าง presbyter presbyter ที่แปลว่าผู้อาวุโส
อ๋อ ผู้อาวุโส
ครับ หรือบางทีก็ใช้ภาพของผู้เลี้ยงแกะ คือ shepherd มาอธิบายบทบาทนี้เหมือนกัน
น่าสนใจนะคะ คือคำว่า episcopos ที่แปลว่าผู้ดูแลเนี่ย มันมีความหมายที่พัฒนามาเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วถ้ามองย้อนไปก่อนหน้านั้นอีก ในพันธสัญญาเดิมล่ะคะ พอจะมีเค้าลางหรือว่าแนวคิดเรื่องผู้นำแบบนี้อยู่บ้างไหมคะ
คือถ้าจะหาคำว่าพระสังฆราชตรงๆเลยเนี่ยไม่มีหรอกครับในพันธสัญญาเดิม แต่ว่าแนวคิดเรื่องผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยชัดเจนมาก
เช่นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างบทบาทของปุโรหิต หรือมหาปุโรหิตอย่างอารอนนะครับ ที่ทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชา สอนธรรมบัญญัติ เป็นตัวแทนชุมชน อันนี้ก็เทียบเคียงได้กับการนำสังฆมณฑลของพระสังฆราชในปัจจุบัน
อ๋อ ค่ะค่ะ คล้ายๆ กับเป็นผู้นำจิตวิญญาณของเขตปกครองนั้น
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้อาวุโส หรือซาเกนที่ในหนังสือกันดารวิถีเล่าว่าพระเจ้าให้โมเสสแต่งตั้งขึ้นมาช่วย
ๆ อ๋อ ที่มี 70 คนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ 70 คนมาช่วยแบ่งเบาภาระทั้งเรื่องการปกครองแล้วก็เรื่องการนำด้านจิตวิญญาณ อันนี้ก็เหมือนเป็นภาพล่วงหน้า หรือต้นแบบของผู้อาวุโส หรือ presbyter ที่จะชัดขึ้นในพันธสัญญาใหม่นะครับ
เหมือนเป็นการวางรากฐานทางความคิดไว้นานมากๆเลยนะคะ กว่าจะมาเป็นตำแหน่งจริงๆ
ครับผม
แล้วพอมาถึงพันธสัญญาใหม่ โครงสร้างนี้มันชัดเจนขึ้นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ อย่างในจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปี บทที่ 1 ข้อ1เนี่ยท่านทักทายเลยว่าบรรดาพระสังฆราช เอพิสโกโพย และสังฆานุกร
อ๋อ ระบุตำแหน่งชัดเจนเลย
ใช่ครับ แสดงว่ามีตำแหน่งมีโครงสร้างแบบนี้ในชุมชนคริสตชนยุคแรกแล้ว
พอมีตำแหน่งแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ แล้วใครล่ะ ที่จะมาทำหน้าที่นี้ได้ พระคัมภีร์มีบอกเรื่องคุณสมบัติไว้ไหมคะ
มีครับละเอียดพอสมควรเลย ใน 1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 7 นักบุญเปาโลวางมาตรฐานไว้ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ สูงยังไงบ้างคะ
ก็ทั้งเรื่องความประพฤติส่วนตัวการดูแลครอบครัวตัวเอง ความสามารถในการสอน แล้วก็วุฒิภาวะทางจิตวิญญาณ คือเน้นมากๆว่าต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ติ
ต้องสมบูรณ์แบบพอสมควรเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วนอกเหนือจากคุณสมบัติด้านศีลธรรมแล้ว การเชื่อมโยงกับอัครสาวก อันนี้สำคัญยังไงคะ ในการทำให้ตำแหน่งนี้มันมีอำนาจหรือว่ามีความชอบธรรมในยุคแรกๆอะคะ
จุดนี้สำคัญมากๆครับผม เพราะถือว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ พันธกิจมาจากพระเยซูเจ้าผ่านทางอัครสาวกโดยตรงเลย ในจดหมายถึงทิตัสบทที่ 1 นะครับ ข้อ 5 ถึง 9 เปาโลสั่งให้ทิตัสไปแต่งตั้งผู้อาวุโส หรือ presbyteroi ตามเมืองต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งพอเราไปดูคุณสมบัติหน้าที่ที่เปาโลบอกทั้งการปกครอง การสอน การต้องไม่มีที่ติเนี่ย มันสอดคล้องกับบทบาทของผู้ดูแลหรือเอพิสโกโปสที่พูดถึงใน1ทิโมธีเลย
อ๋อ คือแม้จะใช้คำต่างกันบ้าง แต่ก็หมายถึงผู้นำระดับสูงที่สืบทอดงานต่อจากอัครสาวก
ใช่ครับ บริบทมันชี้ไปทางนั้น คือเป็นตำแหน่งผู้นำที่รับมอบหมายมาโดยตรง
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ขอย้อนกลับไปที่ความหมายเดิมนิดนึงนะคะ ที่ว่า Episcopos แปลว่าผู้ดูแล แนวคิดเรื่องการดูแลเอาใจใส่เหมือนผู้เลี้ยงแกะเนี่ย มีการเน้นย้ำในพันธสัญญาใหม่ตรงไหนอีกไหมคะ
มีครับ ชัดๆเลยก็ในหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 20 ข้อ 28 ตอนที่เปาโลอำลาพวกผู้อาวุโสจากเมืองเอเฟซัส
ค่ะ
ท่านก็เตือนเลยนะ บอกว่าให้ระวังตัวและระวังฝูงแกะทั้งหมด ที่พระจิตเจ้าทรงแต่งตั้งท่านให้เป็นผู้ดูแลเอพิสโคปอยเหนือฝูงแกะนั้น
โอ้โห ใช้คำว่าผู้ดูแลตรงๆเลย
ใช่ครับ เปรียบเหมือนผู้เลี้ยงแกะเลย ที่ต้องเอาใจใส่ต้องรับผิดชอบดูแลฝูงแกะ คือพระศาสนาจักรอย่างใกล้ชิด
เราเห็นภาพตั้งแต่พันธสัญญาเดิม การวางโครงสร้างคุณสมบัติในพันธสัญญาใหม่แล้ว ทีนี้ในทางปัจจุบันล่ะคะ พอหมดยุคอัครสาวกไปแล้ว บทบาทนี้มันพัฒนาเข้มแข็งขึ้นมายังไงคะในช่วงยุคแรกๆของพระศาสนจักร
ครับ บทบาทก็ยิ่งชัดเจนขึ้น และก็สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆครับ พระสังฆราชกลายเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งโดยตรงจากอัครสาวกเลย มีหน้าที่หลักคือปกป้องความเชื่อคำสอนที่ถูกต้อง
ค่ะ
มีนักบุญท่านหนึ่งชื่ออิกนาซิอุสแห่งอันทิโอก ประมาณปีคศ 110 เนี่ย ท่านเน้นย้ำเรื่องนี้มากเลย มีคำพูดที่โด่งดังของท่านว่า ที่ใดมีพระสังฆราชที่นั่นมีพระศาสนาจักร
โอ้โห ฟังดูทรงพลังมากนะคะ
การเบียดเบียน มีทั้งแนวคิดแปลกๆ ที่ไม่ใช่คำสอนดั้งเดิม เยอะแยะไปหมด
อ๋อ คือมีพวกคำสอนเท็จอะไรแบบนี้
ใช่ครับ พระสังฆราชก็เลยกลายเป็นเหมือน เสาหลักที่มองเห็นได้ เป็นศูนย์รวมใจ เป็นผู้พิทักษ์ความเชื่อที่ถูกต้องในแต่ละท้องถิ่นไปเลยจริง
เป็นศูนย์กลางของความเป็นหนึ่งเดียวจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย
ๆ ถูกต้องครับ เป็นเครื่องหมายของความเป็นหนึ่งเดียว รักษาหลักคำสอน คอยต่อต้านคำสอนผิดๆ แล้วก็เป็นประธานในพิธีกรรมสำคัญๆ โดยเฉพาะศีลบวชที่เป็นการแต่งตั้งผู้สืบทอดตำแหน่งต่อไป แล้วก็ศีลกำลังด้วยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพรวมเลยค่ะว่า บทบาทของพระสังฆราชนี่มันลึกซึ้งแล้วก็สำคัญหลายด้านมากๆจริง
ใช่ครับ ถ้าจะสรุปก็คือ มันมีภาพสะท้อนมาจากพันธสัญญาเดิม มีรากฐานที่ชัดเจนมากๆในพันธสัญญาใหม่ แล้วก็มาพัฒนาเต็มที่ในยุคแรก ๆ ของพระศาสนจักร
ๆ ค่ะ
จนกลายเป็นเสาหลักใน 3 ด้านสำคัญ คือ 1. เป็นผู้สอนทำหน้าที่รักษาประกาศความเชื่อ 2. คือเป็นผู้ทำให้ศักดิ์สิทธิ์ผ่านการโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ 3.
3 คือ
เป็นผู้ปกครองทำหน้าที่ดูแลบริหารสังฆมณฑลซึ่งก็ทำงานร่วมกับพระสันตะปาปานะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะดำรงรักษาเอกลักษณ์ของพระศาสนจักร ที่พระคริสต์ทรงตั้งไว้ คือความเป็นหนึ่งเดียว ความศักดิ์สิทธิ์ ความสากล และการสืบเนื่องมาจากอัครสาวกนั่นเองครับ
ค่ะ การได้ทำความเข้าใจ พัฒนาการจากแค่คำว่าผู้ดูแล จนกลายมาเป็นพระสังฆราช ผู้เป็นศูนย์รวมความเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เป็นผู้สืบทอดคำสอนแบบเนี้ยทำให้เห็นเลยนะคะว่าตำแหน่งนี้มันสำคัญต่อโครงสร้าง ต่อความเชื่อของพระศาสนจักรคาทอลิกอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะนำไปสู่คำถามให้เราได้ลองคิดกันต่อได้นะครับว่า
ค่ะ ยังไงคะ
ในโลกยุคปัจจุบันของเราเนี่ยที่มันมีความหลากหลายมากๆ ทั้งวัฒนธรรม สังคม ความคิดต่างๆ บทบาทของพระสังฆราชในฐานะ ผู้สร้างความเป็นหนึ่งเดียวที่เราคุยกันมาเนี่ยมันจะแสดงออกในรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละที่แต่ละบริบททั่วโลกได้ยังไงบ้าง เพื่อจะตอบสนองความท้าทายใหม่ ๆ เหล่านี้ได้นะครับ
อืมน่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ